ไทยจีนเอเนจี
อ่าฮะ
นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตถั่วดาวอินคา
อืม
รับซื้อนะครับแล้วก็รับซื้อผลผลิตแล้วก็ปลูกนะครับครบวงจรเลยของต้นถั่วดาวอินคาซึ่งต้นถั่วดาวอินคาเนี่ยเขาจะให้น้ำมันโอเมก้า
ครับ ครับ
3 เยอะมาก
ครับ
นะครับเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ นะครับโดยที่โรงงานอยู่ที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็มาตั้ง
อืม
ศูนย์กระจายรับซื้อแล้วก็การกระจายพันธุ์พืชเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยนะครับอยู่2จุดก็คืออยู่ที่ภาคเหนือกับภาคอีสาน
อืม
นะครับโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ย ทางตัวแทนของบริษัทเลยก็มาจับมือพันธมิตรกับเราโดยใช้เพราะว่าเขาตั้งเงื่อนไขว่า ผลผลิตที่ทางประเทศจีนรับซื้อเนี่ย
ครับ
จะต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องเป็นธรรมชาติทั้งหมดนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุทั้งหมดเลยเป็นชีวภาพคือไม่ให้ใช้สารเคมีเลย
ครับ
นะครับแม้แต่ยาฆ่าแมลงก็ไม่ให้ใช้
อืม
ก็เลยมาวิเคราะห์หลายๆตัวก็แล้วกันอันนี้ผมฟังจากเขานะครับ
ครับ
เขาบอกว่าก็เอา ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรหลายๆตัวเนี่ยมาวิเคราะห์มาตรวจสอบมาทดลองใช้กันแล้วก็ผลสุดท้ายเนี่ยมาตอบโจทย์อยู่ที่เรา
อืม
นะครับก็คือตัวกันเองฟาวพัทนี่แหละ
อืม
นะครับก็เลยได้ตัดสินใจจับมือร่วมเป็นพันธมิตรการค้ากัน
อืม
เหมือนกับว่าใครที่ ต้องการปลูกถั่วดาวอินคาแล้วให้ทางบริษัทเนี่ยรับผิดชอบในการซื้อผลผลิตเนี่ยจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรของกันเองฟาวพัทของสมัยพัฒเท่านั้น
ครับ ครับ
นะครับถ้าใช้ตัวอื่นบริษัทจะไม่รับซื้อ
อ่าฮะ
ครับแล้วเราก็หาลูกค้าด้วยเพราะว่าเราก็ช่วยเขาหาลูกค้าเหมือนกันคือถ้าเกิดใครใช้ผลิตภัณฑ์ตัวกันเองฟาวพัทของเราแล้วเนี่ยเราก็แนะนำเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอยู่เนี่ยลองสนใจจะลองหันเหมือนกับว่าพอหมดหน้าอ้อยหน้าข้าวหรืออะไรเงี้ยหรือปลูกไม่ได้เนี่ยลองมาใช้ปลูกตัว
ครับ อืม
ต้นถั่วดาวอินคาทดแทนดีไหมนะครับเพราะว่าราคาต่อไร่ผลผลิตต่อไร่ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีด้วย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็บริษัทนี้บริษัทไทยจีนเอเนจีเนี่ยเขาก็ประกันราคาซื้อให้ด้วยครับ
ครับ อือฮึเอ๊ะประธานครับนอกเหนือจากไทยจีนเนี่ยเรามีพันธมิตรอื่นๆที่กำลังจะมีการเจรจาอีกไหมในช่วงเวลาเนี้ย
ช่วงเวลานี้ก็
ครับ
จะมีพันธมิตร ที่จะเข้ามาร่วมก็คือทางสปป.ลาวเป็นหลัก
อืมก็คือตัวลาวอย่างเดียวนะ
ตัวนี้ที่ลาวเนี่ยครับ
อืม
เพราะว่าจะเน้นหนักไปที่ตรงนี้ด้วยเพื่อจะขยายตลาด
ครับ อืม
ให้ได้ตามเป้าครับ
ครับผมถ้าพูดถึงจุดเด่นและจุดต่างที่เรียกว่า เหนือกว่าที่อื่นๆสำหรับขายตรงน้องใหม่ๆนะอยากให้ประธานพูดนิดหนึ่งของเรามีจุดเหนือต่างๆไหม
ครับจุดเด่นของเราก็คือข้อแรกทีมบริหารของเราค่อนข้างจะ
ครับ
มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านเข้ามารวมกันค่อนข้างจะผสมผสานอย่างลงตัว
ครับ อืม
ครับ ข้อที่2ในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยผมเน้นเลยเรื่องคุณธรรมมาก่อน
ครับ
นะครับก็จะเน้นหนักมากอยากจะเป็นธุรกิจสีขาว
อืม
แท้จริงนะครับและก็สร้างความยั่งยืนอย่างแท้จริง นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือสินค้าที่ตอบโจทย์ในกลุ่มผู้บริโภค
ครับ
ซึ่งหลากหลาย
อือฮึ
เราก็จะเน้นสินค้าให้มันตรงใจผู้บริโภคให้มาก โดยเฉพาะอย่างเช่นสินค้าในพวกเกษตรก็ลงในกลุ่มของเกษตรสินค้าอาหารเสริมบางส่วน
ครับ อือฮึ
เราก็อาจจะช่วยคือเน้นรักษาสุขภาพ
ครับ
นะครับ ในพวกผู้ใช้แรงงาน พวก ชาวนาชาวสวนเนี่ยก็จะมีโรคข้อและกระดูกสูงมาก
อืม
เราก็ต้องเน้นสินค้าพวกนี้ไป
ครับ
คือดูแลให้เขามีทั้งรายได้ และสุขภาพของเขาให้ดีที่สุด
อือฮึ
นะครับ ก็ ประมาณนี้
ครับผมปีนี้นะครับพี่เอกนาย
ครับผม
ปีนี้เรามีการตั้งเป้าในส่วนของยอดขายและยอดสมาชิกยังไงบ้างหลังจากที่มีการปล่อยยุทธศาสตร์ต่างๆในการที่จะดึงดูดคนเข้ามาร่วมธุรกิจละ
ครับคือปีนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นปีแห่งการสร้างก่อน
ครับ
นะครับก็คือเป็นปีแห่งการเริ่มต้น ผมก็ได้คุยกับทางคุณหมอไว้ว่าปีนี้เนี่ยเรายังไม่ต้องตั้งเป้าไว้สูงนักนะครับเอาเป้าที่เป็นไปได้นะครับในการเริ่มสู่ธุรกิจก่อน
อืม ครับ
เราก็เลยตั้งเป้าปีนี้ก็คือตั้งเป้าไว้ที่50ล้าน
อืม
นะครับมีสมาชิกประมาณ 5,000 รหัส
ครับ
นะครับในปีนี้ที่ตั้งเป้าไว้ถึงสิ้นปี
อือฮึ
ครับ
ในส่วนของปีหน้านะเห็นว่า
ปีหน้า
ตั้งเป้าทั้ง300ล้านใช่ไหม
ใช่ใช่ส่วนปีหน้าเนี่ยบริษัทตั้งเป้า300ล้านนะครับทำไมบริษัทมองหรือบางท่านบอกว่าเอ๊ะปีที่2เองทำไมตั้งเป้าไว้เยอะผมมองว่าเราอ่ะเหมือนกับว่าเรา
อ่า
ทดสอบมาปีนี้ละนะครับวางนโยบายค่อนข้างแล้วก็วางการทำงานปูพรมค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้เราทำงานให้หนักปีหน้าเนี่ย
ครับ อืม
เราจะเป็นปีแห่งการลุ
ครับ
กตลาดอย่างเต็มรูปแบบนะครับแต่300ล้านเนี่ยไม่ได้ว่ามายอดจากประเทศไทยอย่างเดียว
ครับ
นะครับคือผมตั้งเป้าไว้300ล้านในปีหน้าเนี่ยเราจะมาจากในส่วนของทางประเทศไทยของสมาชิกในประเทศไทยเราเนี่ยประมาณ200ล้าน
อืม
ส่วนอีก100ล้านเนี่ยจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าปีหน้าเนี่ย AEC แล้ว
ครับ
นะครับเป็นการเปิดประเทศสู่การค้าสากลแล้วนะครับเราก็จะ ไปเดินทางง่ายส่งสินค้าส่งอะไรก็ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตลาด
ครับ
กลุ่มนี้เป็นตลาดที่เป็นตลาดปิดที่ยังใหญ่อยู่
ครับ
นะครับพอปีหน้าเป็นตลาดเปิดเนี่ยซึ่งอย่างน้อยๆอย่างช่วงไม่เกิน2เดือนเนี่ยผมว่า โดยเฉพาะที่สปป.ลาวเนี่ยสินค้าของเราหลายๆตัวเนี่ยน่าจะผ่านอย.ละ
ครับ
เพราะเราไปยื่นขอตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อือฮึ
นะครับอยู่ระหว่างยื่นขอหลายๆตัวตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมรอไว้แล้วครับ
ครับ ก็อยากให้คุณเอกนัยตอกย้ำถึงความพร้อมของสมัยพัฒน์นับจากนี้นิดหนึ่งนะ
ก็ผมถือว่าบริษัทของเรานะครับเป็นบริษัทน้องใหม่
ครับ
นะครับแต่เราถือว่าเป็นน้องใหม่แต่ไม่ใช่ว่าเป็นมือใหม่นะครับเราเป็นมืออาชีพนะครับตั้งอยู่บนพื้นฐานของท่านประธานที่มีความตั้งใจมีความจริงใจแล้วก็
ครับ
อยู่มีคุณธรรมนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าท่านประธานไปพูดที่ไหนหรือคุยกันยังไงก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะเน้นเลยแล้วว่าความมีคุณธรรมนะครับ เราถือว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นของเรา
ครับ
ที่เราอยากจะฝากให้กับสมาชิกนะครับ หรือท่านที่ผู้สนใจในธุรกิจของบริษัทสมายพัฒน์ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าทางบริษัทเราเนี่ย พร้อมไหมสำหรับท่านนะครับ แต่เราอะพร้อมอยู่นะครับ แล้วเราก็มีความตั้งใจนะครับ
อยากให้ท่านประธานฝากสั้นๆนิดนึงกับผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ครับสุดท้ายก็อยากจะฝากว่าบริษัทสมายพัฒน์เน็ตเวิร์กนะครับ อยากชวนทุกท่านมาร่วมกันช่วยสร้างสังคม ของประเทศไทยให้ดีขึ้น
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพร้อมนะครับในส่วนของธุรกิจขายตรงน้องใหม่ครับอย่างสมัยพัฒน์เน็ตเวิร์กจำกัดครับซึ่งเชื่อว่าน่าที่จะมาสร้างสีสันให้กับวงการขายตรงในช่วงครึ่งปีหลังนับจากนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับผมในรายการครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับแล้วพบกับผมได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวนี้สำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ